จงขอบคุณพระเจ้าพระบิดาของเราอยู่เสมอสำหรับทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องเคล็ดลับสิ่งหนึ่งนะคะให้เราเป็นคนที่รู้จักในการขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งนะคะแน่นอนว่าไม่มีอะไรที่จะถูกใจเราทุกอย่าง แต่ต้องมีสิ่งที่ดีนะคะเลือกที่จะขอบคุณพระเจ้า สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นคนที่อ้วนแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบร่างกายของตัวเองเลย แต่ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพที่แข็งแรงของเรา ให้เราขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถตื่นนอนขึ้นมา มีลมหายใจเดินออกจากเตียงได้ ไปหาอะไรกินได้นะคะให้เราขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีลิ้นในการรับรสชาติอาหารที่เรากินอาหารอร่อย เพราะว่าคนที่เจ็บป่วยเนี่ยเขาจะเบื่ออาหารมาก เพราะว่ากินอะไรก็ไม่อร่อยนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่พอใจบางสิ่ง แต่เลือกให้ขอบคุณในสิ่งที่เป็นพระคุณของพระเจ้าสิ่งที่ดี แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือจะเปลี่ยนทัศนคติของเราให้เราเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก แล้วมีใจขอบคุณอยู่เสมอ และเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะแล้วสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีจิตวิญญาณที่มีสันติสุขและความชื่นชมยินดีทำให้เราเป็นคนที่รู้จักขอบคุณในทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรานะเพราะว่ามีสิ่งดีเสมอในชีวิตของเราอยู่ที่มุมมองของเรานะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะ ถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้องขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้อง และจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ